ค่ะทุกคนสบายดี สาวสีพาออกมาเบิ่งเนาะ เบิ่งสวนมันสาวสีทุกคน เป็นจั่งใด สิได้มันอยู่บ่นี่จะมาหญ้าพิลึกแท้ทุกคน เบิ่งน้ำสาวสีดู เบิ่งตี้นี่สามเฮกตาร์ค่ะ พูนมีแต่หญ้าตรึม หญ้าหลายหลายค่ะทุกคนจะเป็นตาได้น้ำหมูอยู่บ่ได้เงินล้านน้ำหมูอยู่บ่นี่เนาะ สาวสีสิได้เงินล้านน้ำเขาอยู่บ่ทุกคนเบิ่งติ ธรรมศาสตร์ทุกคน ธรรมศาสตร์จ้าธรรมศาสตร์สวนมันสาวสีเอง นั่นรถคู่ใจ เฮ็ดจั่งใดว่าทุกคนค่ะ มาเบิ่งน้ำสาวสีสวนมันสาวสีเองค่ะทุกคน นี่ที่พาไปเลาะเบิ่งวู้มันสิแม่นสวนมันอยู่บ่นี่ ลงทุนมหาศาลค่ะ สามเฮกตาร์ สามเฮกตาร์สิได้เท่าไหร่เนาะบัดนี้เบิ่ง <laughs> นั่ง นั่งอัน มือขับแก้มด่วนได้แน่นี่ เป็นตาอยู่บ่ทุกคนมือขับแก้มด่วน แถวนี้ก็สิไข่ๆหน่อยหนึงเห็นละมันแน่เนาะ ละมันทออีก่อยนี่ สิรอดอยู่บ่สิได้ทึนอยู่บ่เนาะ เทพพระดาเอ้ยสิได้อยู่บ่ทึนเนาะ เออเบื้องนี้ก็สิงามๆแน่เนาะดินมัน มันสิพอไข่อยู่นี่ ได้สิบก็ไข่แน่เด้อ นี่ค่ะ ทุกคน เอากุ้ย ละมัน ละมันสาวสี บ่อยากขึ้นสภาพทุกคน ได้ทึนกำไรอยู่บ่เนาะ ทุกคนค่ะเบิ่งตีเบิ่งตี รอบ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 เบิ่งตีเบิ่งตี เบิ่งสวยสาวสีแหน่ทุกคนสิได้บ่เนาะ เป็นตลอดน้ำเขาอยู่บ่ ได้ล่ำเนี่ยเนาะเขตนี้โอ้ยเบิกติ สาวสีลงทุนมหาศาลนะทุกคน ลงทุนมหาศาลค่ะ ออกมายามสวนมันค่ะ ไก่ทาเนาะ เป็นยางไปนี่เป็นทาน้ำทุกคน ทาน้ำเซ น่าสิมาปลุกเทียงอยู่นี่แหละว่ะ คือเราสิปลุกเทียงอยู่นี่เนาะ ปลุกเห็ดตูบอยู่นี่ว่ะ สำบาย โอ้แท้นี่หอดบ่เกิดซ้ำ แท้นี่บ่เกิดซ้ำเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะนี่มันเป็นสวนมันแล้วมันเป็นสวนหญ้าเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ